สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับกลับมาอยู่กับผมกับธนะเพชรยนต์กันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมี ISUZU DMAX คันนี้มานำเสนอท่านผู้ชมมาเลยเป็นตัว 1.9Z Prestige ปี 2018 เลขไมล์ 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคา 619,000 บาท เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 เริ่มต้นผ่อนอยู่ 12,000 บาทเท่านั้นท่านจะได้รถดีๆ แบบนี้ไปใช้งานนะครับมาเริ่มดูกันเลยนะ ด้านหน้านะครับ โฉมหน้าของเขาก็เป็นตัวของ All New กันเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ สีหายากด้วยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ทั้งซ้ายและขวาสภาพเงางามใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัวไฟ daytime มีมาให้นะครับ ในรุ่นนี้ทันสมัยกันอย่างแน่นอนนะ เท่ๆหล่อๆและกระจังหน้า 2 ชั้นเนี่ย เงาเงาเลยนะครับ ส่วนกระจังหน้าของเขาเนี่ย สภาพกริบมากๆ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า และ ISUZU DMAX สีแดงเนี่ยก็ยังอยู่ชัดๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ทะเบียน 7 กท 7702 แบบนี้เลยนะครับ โอเคมากๆเลยนะครับ รถคันนี้ใช้ได้ นะครับ อยากให้ดูเลยว่ารถสวยงาม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะ ด้านข้างแบบนี้เลย ตัวล้อ เนี่ยดูได้เลยนะครับ ตัวล้อ ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เป็นล้อแม็กแต่งเดิมๆดิสเบรกนะครับ เป็นตัวดิสเบรกแบบนี้เลยนะ body ข้างในเนี่ยพี่ๆครับดูได้นะ ตัวซุ้มล้อเนี่ยสะอาดสะอ้านเดิมๆ ประมาณนี้นะ 619,000 บาทพี่ๆครับ เดิมๆโรงงานเลยบันไดมีมาให้เหมือนกัน สะอาดสะอ้านนะครับ แบบนี้เลยและตัว body รถด้านข้างนะครับ บอกเลยว่าเป็น part เดิมแน่นอน สีเดิมๆโรงงานตัว Highlander อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ กระจกพับข้างนะครับ เป็นตัวโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆสวยงามสุดๆนะครับ และตัวกระจกนะครับเห็นไหมครับ กระจกเดิมๆโรงงานฟิล์มเดิมโรงงาน part เดิมมาหมดเลยนะครับมือจับได้ชุบโครเมียมมาแล้ว นะครับ มีถาดรองกันรอยให้แล้วด้วย แบบนี้เลยนะครับ โอเคเลยนะสภาพช่วงท้ายกระบะเนี่ย ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ดูได้จากตัวสีของเขานะและกระเถิบลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวล้อเดิมๆเหมือนกันนะ ภายในซุ้มล้อ เข้าไปดูกันครับ ภายในซุ้มล้อเนี่ยก็สภาพเดิมๆนะ ไม่ได้มีพ่นสีมาใหม่ นะสะอาดสะอ้านโอเคเลยนะตัวซุ้มล้อทั้งหมดของเขา พลาสติกใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ นะด้านหลังโอเคเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยต้องบอกว่า สมบูรณ์แน่นอนนะครับรถเนี่ยเราการันตีโครงสร้างอยู่แล้วว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีแค่ การปรับสภาพตัวสีรถนะครับ ที่เข้ามาแล้วจะปรับให้ใหม่เอี่ยมกันเลยนะ ส่วน ISUZU DMAX สัญลักษณ์อย่างอื่นเนี่ยครับ อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยใช้ได้นะ โอเค คุ้มค่าเลย คุ้มราคาและเนี่ยนะครับด้านหลังมีตัว กล้องเดิมโรงงานติดมาให้แล้วนะต่อกับจอ Android แท้โรงงานเลยนะครับ หน้ารถมีรองรับให้แล้วนะครับ เรียบร้อย แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ liner กระบะกันดีกว่านะครับ เปิดมาเลยนะ liner กระบะเนี่ยต้องบอกว่าลายเนี้ยเป็นลายของ Isuzu แท้เลยนะครับ ได้มาจากเดิมๆโรงงานกันแน่นอน นะครับผมแบบนี้เลยนะ ช่วงท้าย ตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยใช้ได้นะครับ แบบนี้เลยนะทุกอย่างโอเคหมดนะครับ ตัว liner ด้านล่างเนี่ย เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยสะอาดสะอ้านนะ กระบะโอเคไม่มีรอยช้ำนะครับ เป็นรถใช้งานนะครับ สภาพมีการใช้งานกันมาบ้างนะครับ ประมาณนี้เลย แต่โดยรวมอย่างอื่นนะครับ เดิมๆโรงงานเรา ใส่ใจเรื่องโครงสร้างรถนะครับผมเพราะว่าอย่างอื่นตกแต่งกันได้นะครับ ตัว body รถอย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่โครงสร้างเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับท่านลูกค้า บอกเลยว่าจะเอาใหม่แค่ไหนก็ทำได้นะครับ เห็นไหมครับ อยากให้ดูด้านขวาที่แสงสะท้อนนะครับ สวยกว่าด้านเมื่อกี้อีก เพราะว่าอันนี้สะท้อนแสงเงาๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านลูกค้าเดี๋ยวให้ดูล้อหลังด้านขวากันต่อ นะ เดี๋ยวดูล้อหลังด้านขวากันต่อ ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ สวยงามสว่างเห็นชัดหมดนะซุ้มลงซุ้มล้อเดิมๆ ท้ายกระบะเดิมๆนะบันไดด้านขวาเหมือนด้านซ้ายเลยนะครับตัว body รถนี่ก็ยิ่งสวยไปใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะสะท้อนกับแสงนะครับ แบบนี้เลย ส่วน body ด้านในนะครับ body ด้านในเนี่ยต้องบอกว่าตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนักมานะครับ สีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ไม่ได้มีรอยแตกลายงา มีดีไซน์รูระบายอากาศมาให้แล้วกระชับนะครับ ตรงนี้แต่ตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค ดูสภาพใหม่เอี่ยมใช้ได้นะครับ ทุกอย่างไม่มีปัญหา นะครับผมและตัว Isuzu คันนี้นะครับ body คอนโซลสะอาดสะอ้านเลยนะ มีซับให้ตรงนี้เป็นหนังนะครับ ไม่เก่านะครับพี่ๆดูกันเลยนะ แบบนี้เลยนะครับ ไม่เก่าเลยได้ไหมครับเนี่ย ตัว back piano เนี่ยยังสะอาดสะอาดนะ แต่ตรงนี้ครับพี่ๆนะ ดูได้เลยนะครับ ตึงๆไม่ได้ใช้งานเยอะ ใหม่ทั้งคันนะครับ ก็ตรงนี้จะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับ ก็ให้ดูกันตรงนี้เลย เพื่อผลประโยชน์ลูกค้านะครับ ก็ มีรอยยันแต่ว่าเดี๋ยวเราปรับสภาพให้แน่นอนนะครับ ดูแลให้แน่นอนเราทำความสะอาดให้แน่นอนแบบนี้เลยนะ ทุกอย่างเนี่ยโอเคนะครับ โครงสร้างเนี่ยบอกเลยเราการันตีนะครับเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเม็ดอาร์คให้ดูนิดนึงก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ให้ดูได้เลยว่าเดิมๆนะ body part เดิมๆโรงงานนะครับ กระจก part เดิมด้วยทุกอย่างโอเค part เดิมหมดนะครับ ก็จะมีแค่ตัวสีนะครับ ที่เราปรับสภาพให้ เปิดออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ประตูคนขับก่อนดีกว่านะครับประตูคนขับนะครับ ก็เป็น body สีดำเหมือนด้านหลังเมื่อกี้เลย สภาพใหม่เอี่ยมเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆนะ เหมือนกันเลยนะออโต้คนขับนะครับ กระจกพับไฟฟ้า ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างอุปกรณ์นะ กันลื่นพับไฟฟ้านี่มีให้หมดแล้วนะครับผมที่นี่เลยเถิบมาดูอีกนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ได้เป็นตัวพวงมาลัย3ก้าน multifunction พร้อมแล้วนะ อุปกรณ์ทุกอย่างมาเต็ม steam เลยนะคันนี้เดี๋ยว ก่อนจะไปขึ้นรับชมกันเดี๋ยวมาดูก่อนว่า ให้ดูว่าตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะพับไฟฟ้าซะด้วยนะครับคันนี้ สูงสุดแล้วนะท่านผู้ชมบอกสวยเลยพูดตรงๆนะครับเนี่ยตัวคานเสาบีก็ สภาพสวยพลาสติกแปะอยู่ครบจบหมด เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า ภายในรถเป็นยังไงกันบ้างครับ นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันแบบนี้เลย เริ่มดูกันนะครับ นี่นะครับสตาร์ทได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ พี่ๆสวยงามมาก เดี๋ยวมาดูกันต่อที่กุญแจเลยแล้วกันพี่จะได้กุญแจพร้อมเคสสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับพี่ๆเนาะ โอเคเลยพี่ใครเข้ามาวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับผมมาเริ่มดูกันต่อเลย นะตัวกระจก ขออภัยครับท่านผู้ชม ตัวจอนะได้เป็นจอ Android แท้โรงงาน มี SD card ให้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวดูกล้องหลังกันดีกว่า แบบนี้เลยสวยงามนะครับชัดเจนนะเห็นรถหลังกันเลยนะครับแบบนี้แล้วตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะเย็นๆแรงๆแบบนี้เลยและตัวเกียร์สะอาดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดหาออโต้อยู่นะครับคันนี้เฟี้ยวเลยผมบอกเลยนะ สำหรับวัยรุ่นเนี่ยคันนี้เฟี้ยวเลยนะครับเดินสายกล้องมาให้แล้วนะรอเดี๋ยวเสียบกล้องหน้าให้นะครับ หน้าเล่มมีนะครับ แบบนี้เลยทุกอย่างใช้ได้นะครับรถคันนี้ไม่มีปัญหาการใช้งานดูกระจกได้นะครับว่า สะอาดใสกิ้งเลยนะครับนี่นะครับพลาสติกเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ นี่นะครับนี่สปริงใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังพิจารณาแล้วอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะครับติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะครับบอกเลยว่าอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับการดูเคสก็อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆเขาเรียกว่าอาชีพอิสระก็ พอได้อยู่นะครับพี่แต่ว่าต้องเอกสารชัดเจนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวมารับชมกันต่อเลยนะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับโมเดลเครื่อง 1.9Z เนี่ย สภาพสะอาดมากเลยนะครับเดินนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยอย่างที่พี่ๆได้ยินกันเลยนะครับวัสดุอุปกรณ์ดูได้จากที่ผมแผ่นกล้องให้ดูเลยนะว่าเดิมโรงงาน part เดิมหมดนะก็จะมีแค่นี้ตรงหัวแบนน็อตนะครับที่ไม่ใช่ part เดิมแล้วก็คือมีการขันนะที่แบบ เอาไปเก็บงานปรับสภาพอะไรเงี้ยท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้มีการชนหนักที่ความจมน้ำมาอย่างแน่นอนสภาพโครงสร้างเนี่ยเราการันตีกันเลยนะพี่ๆดูได้ นะครับข้างๆทุกอย่างเนี่ยปั๊มอยู่ครบแค่เราขันไปเก็บสีให้เท่านั้นเองเลยนะตรงนั้นทุกอย่างอยู่ครบนะครับเห็นไหมครับ LH แผ่นเพจนะครับพี่ๆนะ แผ่นเพจเราก็ให้ดูได้นะว่ายังมีสีเดิมโรงงานเลย นะครับผมทุกอย่างเนี่ย เดิมหมดนะตรงไหนที่เราไม่ขันอย่างตรงนี้เราก็ไม่ขันนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้นะครับสะอาดสะอาดเลยนะทุกอย่างพอดู body ของเขา ประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับพี่ๆกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ อาจจะงุนงิดกันนิดหน่อย แต่ว่าผมจะพยายามปรับในต่อคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็ต้องให้ดูกันไปก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะพี่เห็นไหมครับไทยโคอิโตะแท้โรงงาน นะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะ ABS ครบๆนี่ ท่อแคทเดิมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ผมก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ที่ธนะเพชรยนต์นะ หรือที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะ ก็เบอร์ผมนะครับ 0989247075 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ปรึกษาคุยกันได้นะครับ พี่ๆคันนี้สวยๆรอๆคุ้ม นะ ผมบอกเลยคุ้ม 12,000จัดเต็มฟรีดาวน์ต่างจังหวัดออกได้สบายนะครับพี่ๆ นะเดี๋ยวรถ สไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะ ติดต่อสอบถามเอกสารเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ไปรอรับถึงบ้านเลยครับพี่วันนี้แค่พี่อยากได้รถก็โทรเข้ามาหาผมนะ เดี๋ยวจัดให้ล็อกคันนี้ไว้ให้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ